โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับทีมเกม Minecraft นะครับผม วันเนี้ยทีมีแผนชั่วครับทุกคน วันนี้นะครับทีพาแฟนเนี่ยมาเล่นในเกม Minecraft ครับ แล้วก็แฟนเนี่ยเล่นแบบเล่นไม่ค่อยเป็นนะทุกคน เพราะว่าเพิ่งเล่นดีเพิ่งสอนนะครับ
อันนี้จะ
แล้วก็เนี่ยตัวนี้
อ่ะ มันจะหักแล้ว
เนี่ยนาง
อ่ะไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้ยินเสียงนางปะ ได้ยินเสียงนางปะเนี่ย อันนี้คือนางบ่นอยู่ทุกคน
หมดการใช้งาน
ตอนนี้นางไม่อยู่ไหนทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะแปลงร่างเป็นตัวนี้ทุกคน
มานี่เร็ว ฟัง
เห็นปะนี่ เป็นตัวนี้ปรสิต
น่า
โคตรน่ากลัวทุกคน ซึ่งนางไม่เคยเจอตัวนี้เลยทุกคน
ไม่ใช่
โอเค ซึ่งเผื่อนางแบบจะรู้ว่าเรามาแกล้งนะ
กระดูก อ๋อ
ผมก็เลยเอาตัวนี้มาเผื่อทุกคน
ไปหาสมุน
นี่โคตรเหมือนเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน
แต่ ตัวน้องหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาวิ่งวิ่งไปกัดนางนะทุกคน โอเค ซึ่ง
ปกติมัน
เดี๋ยวเราจะตอนนี้นางเล่นมาอยู่สักพักทุกคน
มีเยอะ
ตอนนี้เนี่ยนางบ่นอยู่อะไรของนางนี่แหละ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะหลอกไปก่อนนะ กินยาล่องหนหลอกไปก่อน โดยการที่จะแบบตีนางเล่นๆนะทุกคน
มานี่เร็ว
โอเค เดี๋ยวนางอยู่ไหนวะ
มา
เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้ทุกคน หรือเปล่าวะไปไหนแล้ววะ
ยืนทางนี้ทางนี้
ทีไปแล้วกันทุกคน
อุ้ย
อุ้ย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 
มากับเขาแน่นอนเลย
อุ้ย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  อุ้ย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 
อุ้ย
นี่นะทุกคน ดีนะที่นางเล่นไม่เป็นถ้านางเล่นเป็นนี้นางดูออกนะว่าแบบเออมันมีเอฟเฟกต์เอาแล้วแล้วเอาแล้ว
อุ้ย ทำไมอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วทุกคนทำไมอ่า
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วเอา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 แล้ว ทุกคนเอาแล้วเอาแล้ว
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีตัวตัวเป็นตัวตัวเอาไปสักตัวทุกคนแบบตั้งหลอกไว้เนาะ
อุ้ย มานี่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 ลูกนะ
ต้องหลอกไว้ต้องหลอกไว้ต้องหลอกไว้สักตัว ตรงไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดี ให้นางหนีเล่นๆทุกคนเอาแบบให้นางเห็นอะ
เจ็บ ว่าอะไรมันต้องไม่ใช่น้องหมา มันมาจากไหน
เอาแล้วเอาแล้ว
เสือเปีย อุ้ย
เอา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 หนีแล้วหนีแล้ว ตัวนี้คือมันตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันไม่ใช่ผมนะทุกคนโอเคโอเคคนแผนต่อไปตัวผมวิ่งไปแล้วโอเคสองตัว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 
เออ ไม่ถึงมาก โอ้
สองตัว
รีบขึ้นดี
รีบขึ้นดี
เอา
เออ
โอ้ย ตัวจะจะตายแน่ตายตาย
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมผมเอาดักตัวนี้ไว้ก่อนนะ
ขอ
มันได้ไม่ตามมาตัวนี้ทุกคน โอเค
ตาย
ไปไหนแล้ววะ
มาทางนี้เนี่ย
ทุกคนนางเดินเร็วมากอะ
อุ้ย ตามนี้ไปอุ้ย แตกแล้ว
แตกแล้ว เรียบร้อย
ไหนเรื่องมาลงน้ำแล้วมันช้านี้
นางอยู่ไหนวะ
ไม่ตามมาใช่ไหม
เชี่ยอยู่ไหนวะ นี่นี่นี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
ตามมันทำไมชอบแหละดูออกอืม
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมวิ่งช้าจัง
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอจะโดนชิบหายตีแม่มเลย
เออ
มันเกี่ยวไป
สี่คนร้อยแล้ว
ตีแม่ม
โอ้ย
เดี๋ยวคนมันมืดนะเดี๋ยวแฟน
เร็ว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 ที
ซึ่งถ้าตอนมืดเนี่ยนายมองไม่เห็นหน้าจอทุกคนเดี๋ยวนางจะหนีไม่ได้นะครับ
โอ้ย
เอาหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วอยู่ไหนแล้ววะอยู่ไหนแล้ววะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวคนมันจะมี
โอ้ย
skill การบิน
เธอแตกแล้วอ้าย ทำไมอยากกินน้องหมาเขานะ อยากกิน
เอาแล้ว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  แผนหลอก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 
ขอร้องเถอะ โอ้
เป็นร้อยเป็นร้อยทุกคนเป็นร้อยต้องเป็นร้อยแล้วจังหวะเนี้ยอุ้ยแหลกแหลกไอ้เชี่ยแหลก
อุ้ย ไม่เยอะจังวะ เธอไอ อย่าตามขอร้อง น่าจะตายแล้ว
เอาแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ตายแน่ ไปวิ่งช้าจังเนี่ยโอ๊ย ตอนแรกก็ว่าวิ่งเร็วไว้ทำไมบางทีแบบเนี้ยช้าจัง
เอาแล้วแล้วโทษโทษเกมแล้ว
เจ็บตา
เอาแล้วโทษเอาแล้วเอาอีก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 
น้องหมา
เอาแล้วเอาแล้วทุกคน มันติดต้นไม้อีกแล้วอ่ะ
ตายแล้วจะตายแล้วจะตาย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้ยทำไมเยอะจังวะ
มันเมื่อกี้มัน featuring กันเถอะแล้วก็มันก็เกิดมา
โอ้ยเดี๋ยววิ่งเข้าหาดีเฮ้ย
ทุกทิศว่ะทุกทิศแล้วว่ะทุกทิศแล้วว่ะเอาดีเอาดีเอาดี ทุกทิศแล้วว่ะทุกทิศแล้วว่ะ
อย่าอย่าอย่าจะจะตายแล้วขอร้องอย่าตาม โอ้ยจะตายแล้วเออตาย สุดโอ้ย ติดติด จะใจ ใจ ทำไมมันติดอยู่ตรง
เรียบร้อย ร้องแล้ว ผิดชิบหาย
ก็จะตามเพื่ออะไรนี่ มาจากไหน แล้วจะเอ้า ตายจะตายวันนี้แหละ
เดี๋ยวทุกคนลงไป
อย่า
ลงไป
อย่า
ลงไปเออ
ขึ้นไปยังไง
ตีสปาตีสปาลาด
อย่าอย่า โอ๊ย ตาย
เรียบร้อย
โอ้ยชีวิตน่าหนาแท้
มีขึ้นคนมีขึ้นมีขึ้นมี น่าน่าเท่
ถ้าเกิดมาแล้วมันต้องเจอ มันมาจากอย่าอย่าขอร้องจะตกเอ้ย
เฮ้ยมันติดสามวอล์กเหรอทุกคนดูดิดูดิดูดิเอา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 
ตามมาทำไมคะ จะ โอ้ยอย่าลงน้ำดีอย่าลง อืม ขอร้อง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว
ตายแล้วตายตายแน่ตายตายอีก
เอาทุกคนร้องแล้วอ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
ตายแล้วตาย ตายแล้ว
ที่ขึ้นไม่รอดชิบชิบชิบ
เอ้ยทำไมช้าจัง
วิชานินจา
ขอร้องตามด้วย ตามจริงๆเลย จะได้เสร็จเหรอคะโอ้ ตายตาย
ตายตายเธอตายแน่
จะตายแล้วจะตายอีกรอบแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวเปิดไมค์เดี๋ยวเปิดไมค์เปิดไมค์
ทำไมอ่ะ
อุ้ยจะตายอุ้ยจะตาย
คือ
อุ้ยจะตายแล้วอุ้ยอยู่ไหนวะอุ้ยจะตายแล้วอุ้ยอุ้ย
ซื้อก็เลยเสียเธอมาฆ่าเขาทีเขาเหลือแค่เศษใจแล้ว
อุ้ยตาย
ดูมันมันเจ้า
อุ้ย
ว่าเอ้ยทำไม อย่าแกล้งเขาได้ไหม
เอ้าเธอรู้เหรอเป็นเขา
เธอหรือเปล่าอ่ะไม่รู้
เอ้าไอ้เชี่ยผิด ใช่เหรอใช่เขาเหรอ
มันมีตั้งสิบล้านกว่าตัวอยู่
ถึงเหรอ ตัวไหนอะเธอ ตัวนี้ปะ
โอ้เอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงออกไปก่อน
โอ้ยอย่า
เป็นไงบ้างโดนแกล้งครั้งนี้
เขาจะฆ่าเธอ
โอ้โหใจร้ายจังวะ โอเค โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมใครอยากแกล้งแฟนอีกก็คอมเมนต์มากระทืบไลค์ด้วยจ้ะจุ๊บๆเจอในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะ
เอา
ใช่ไหมเธอแกล้งเลยไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ฮะ ฮะ
เอาอีกปะ
ระวังโดนเอาคืน
เอาเดี๋ยวดิ
อุ้ยอย่า